สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออร้อย V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ EP ที่ 0 นะกับWAT นะ มันอ่านว่าอะไรมันอ่านว่า Watch หรือเปล่านะ เป็นเหรียญนกหรือเป็ดก็ไม่รู้นะ ก็ Airdrop Game Telegram เหมือนเดิมนะ ช่วงนี้กำลังร้อนแรงนะ ก็เตรียมเข้าเทรดนะ Bitget นะเว็บเทรดคริปโตอันดับ 9 นะวันที่ 1 ตุลาประมาณนี้นะ ตอนนี้เขาก็อยู่บน Bitget ราคาล่าสุดก็อยู่ที่ 0.00014 US นะ เล่นเกมได้เงินจริง อ่ะ มาดูก่อนหน้าตา อ่ะ ไปดูตลาดเทรดก่อน อ่ะ เราอยู่กับ Bitget จริงๆมันก็มีหลาย chain ที่เทรดนะอ่ะ แต่ขี้เกียจไปหานะ อ่ะ Bitget แล้วกันนะฮะ Bitget นี่ก็เขานับถอยหลังอีก 7 วันนะ ที่เตรียมเข้าเทรดนะเหรียญ WAT นะเหรียญ Watch สักอย่างเนี่ยแต่ตอนนี้เขาก็มีราคาอ้างอิงของเขาแล้วนะ ราคาอ้างอิงที่เขาใส่มาส่วนใหญ่ก็จะ ประมาณนี้ นอกจากแบบ มีแรงเทขายแรงซื้ออ่ะวัดนี่ก็ราคาล่าสุดนี่ นี่ใกล้วัน volume การซื้อขายนี่ก็อยู่ที่ 318,000K นะ volume ทั้งหมดที่เขาซื้อบน Bitget นะ ทั้งหมดนะ แต่วันนี้เนี่ยเขาซื้อขายประมาณ 59,000นะเนี่ย ดูประวัติจริงๆมันก็จะอันนี้เป็นเหมือนสัญญาอ้างอิงนะแต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าตัวนี้มันเล่น ทำกำไรกันยังไงเป็นพวกสัญญาอ้างอิงเนี่ยวันนี้ก็จะมีการเนี่ยซื้อเนี่ย 7,000 เนี่ย จำนวน 7,000 เนี่ยนะเนี่ย ราคาเนี่ย 7.1 นะ 7,000 ราคานะ วันนี้จำนวน US นั่นนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็มีการซื้อขายหลักๆ ก็วันนี้ก็ 59,000 ก็โอเคอยู่นะอ่ะ ใครสนใจก็มาสมัครกันได้นะเดี๋ยวเวลาไม่กี่วันผมก็เห็นประมาณที่จริงผมเห็นหลายวันแล้วแหละแต่ว่าช่วงนี้เหรียญก็เยอะเหลือเกินแต่ โดนเกมแมวกับโดนเกมหนูอ่ะโอ้เจ็บปวดเกมนกอีกสักเกมนะ ใครสนใจก็สมัครได้ลิงก์ใต้คลิปนะเดี๋ยว EP ต่อไปจะทำวิธีการเล่นต้นๆนะ อย่าลืมมีลิงก์เกม Telegram อื่นๆแล้วก็จะมีเว็บเทรดคริปโตอันดับ 1 เว็บเทรดคริปโตอันดับ 4 ใครสนใจก็สมัครได้นะขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย